กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำช่วงเช้าวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับเรามีการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วัน มีกลุ่มไลน์ให้ทุกท่านได้ทำการพูดคุยสอบถาม ท่านใดสนใจนะครับอยากศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารนะครับเรียนเชิญแอดไลน์มาคุยกับกระผมได้เลย Thanks Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดใครสนใจนะครับโบรกเกอร์ดีๆก็ขอเรียนเชิญแอดไลน์มาคุยได้เลยนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นั่งจุดครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยมีในส่วนของตัวนิวซีแลนด์ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางออสเตรเลียนั้นมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับหลักๆแล้วถามว่าตลาดมีข่าวลบหรือเปล่าครับในช่วงเช้านี้เท่าที่เช็คดูล่าสุดเลยนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนักทุนข่าวล่าสุดเนี่ยมาจากทางตัวของ RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณานะครับที่อยากจะปรับลดในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมคือจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยควรจะเป็นผลหนุนให้กับในส่วนของตัวออสเตรเลียแต่หลักๆแล้วนะครับการปรับตัวอ่อนค่านี้เนี่ยจะเป็นเพียงในเรื่องของการเทขายทำกำไรซะมากกว่านะครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีฟิวเจอร์สเหมือนกันนั่งจุดครับในช่วงเช้านี้ก็ยังอยู่ในแดนลบทั้ง 3 ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นดาว 30 S&P 500 รวมถึง NASDAQ นะครับแต่ก็ติดลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับเป็นในเรื่องของการเทขายทำกำไรธรรมดานะครับตามหลักของเทคนิคยังไม่ได้มีข่าวลบเข้ามาครับเราไปดูในส่วนของตัวความคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างดีกว่าครับรู้สึกว่าจะมีเขาเรียกว่ามีความคืบหน้าขึ้นมาเพียงน้อยนิดนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมายครับตอนนี้นะครับก็ยังเหลือในส่วนของตัวรัฐที่จะต้องตัดสินเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเพนซิลเวเนียครับทุกท่านนอร์ทแคโรไลนาจอร์เจีย阿拉สกาแล้วก็ในส่วนของตัวเนวาดานะครับซึ่งเป็นรัฐที่สามารถตัดสินได้เลยว่าใครจะเป็นผู้แพ้ใครจะเป็นผู้ชนะ แต่ถึงแม้ว่าจะจำนวนรัฐเนี่ยจะเหลือเท่าเดิมนะฮะแต่ว่าจำนวนคนที่โหวตหรือว่าตัว counting number เนี่ยมันก็นับขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้ตัวของเนวาดาอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นับไปแล้วกว่า 84% นะครับทุกท่านซึ่งคะแนนของโจไบเดนเนี่ยเริ่มทิ้งห่างนะตอนนี้โจไบเดนนะครับมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ 49.4% เมื่อเทียบกับทรัมป์ 48.5% เพนซิลเวเนียนะครับทรัมป์ได้ไป 49.9% โจไบเดนตามติดกันมาเลยนะครับ 48.9% เรียกได้ว่าห่างกันเพียง 1 จุดเท่านั้นทางด้านของตัว North Carolina ครับทรัมป์ 50.1% โจไบเดน 48.7% ตัวนี้ค่อนข้างห่างครับดูเหมือนว่าทรัมป์น่าจะคว้าชัยใน North Carolina ได้ครับในส่วนของตัวจอร์เจียนะครับนักทุนครับทรัมป์ได้ไป 49.4% แต่ว่าโจไบเดนได้ไป 49.3% นักทุนเชื่อไหมครับว่าตัวเลขที่ผมกำลังดูอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากว่านับเป็นตัวเลขจริงๆเนี่ยห่างกันนะครับผมหลักพันแค่นั้นเองนะ อย่างของตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับมีคะแนนที่นับไปแล้วนะครับโหวตให้กับเขาเนี่ยประมาณ 2,446,850 เสียงของคุณโจไบเดนนะครับ 13,364 เหรียญด้วยกัน ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่ายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับในส่วนของตัวสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับมีการรายงานไว้นะครับนักลงทุนครับว่าในส่วนของตัวโจไบเดนเนี่ยแม้ว่าจะใกล้เข้าเส้นชัยแล้วนะครับแต่เขาก็ยังคงกล่าวว่าเขาเชื่อว่าเขามีคะแนนเพียงพอที่จะได้ครองทำเนียบขาวแต่ก็ไม่ได้มีการประกาศชัยชนะนะครับในขณะที่คะแนนในหลายรัฐยังไม่ได้นับในขณะที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับซึ่งยังมีผลคะแนนที่ไม่ชัดเจนแต่ไบเดนกล่าวว่าเขารู้สึกดีนะครับกับคะแนนในรัฐนี้ สื่อต่างประเทศมีการรายงานนะครับว่าทีมรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพรรครีพับลิกันได้มีการยื่นฟ้องศาลขอให้มีการออกคำสั่งยุติการนับคะแนนเลือกตั้งในรัฐมิชิแกนเพนซิลเวเนียและก็จอร์เจียครับซึ่งถือว่าเป็นรัฐสมรภูมิหรือว่า Battleground State ที่มีความสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ขอให้ศาลสูงสุดของสหรัฐนะครับเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมในครั้งนี้หลังจากคะแนนของทรัมป์ได้พลิกกลับมาเป็นฝ่ายตามหลังโจไบเดนผู้ท้าชิงครับผมในหลายๆรัฐนะครับนักลงทุนก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้ทรัมป์ค่อนข้างกังวลเลยเรียกได้ว่าเหงื่อตกเลยดีกว่าครับผมถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ต่อมาครับนักลงทุนครับเราไปดูในส่วนของตัวประเด็นทองคำกันบ้างดีกว่าหลักๆแล้วเมื่อคืนก็ได้รับแรงหนุนจากการที่ US ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่านะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของเฟดดีกว่าเฟดมีมติครับคงเอกฉันท์อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับผมที่ระดับ 0% ถึง 0.25 ตามคาดครับแถลงการหลังการประชุมของเฟดนะครับมีการระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจและการจ้างงานยังคงฟื้นตัวขึ้นแต่ยังอยู่ในระดับต่ำในช่วงต้นปีนี้นะครับซึ่งแตกต่างจากในเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่เฟดระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ดีดตัวขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับเฟดยังไม่ได้มีการกล่าวถึงในส่วนของตัวการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับนักทุนแล้วก็แนวโน้มนโยบายการเงินครับขอบคุณครับ